ตอนที่ 7 ขอบเขตว่อซวน ด้านหน้าสำนักคังเฉียง เมื่อจางอยู่เดินมาถึงเขาก็เห็นสองพ่อลูกตระกูลอู่ใบหน้าของพวกเขาแสดงสีหน้าที่เด็ดเดี่ยวออกมา แข็งแกร่ง อู่เฉิน เพศ ชาย อายุ 49 ปี พรสวรรค์ทางกายภาพ สายเลือดทั่วไป1ดาวขั้นสูง พรสวรรค์ในการรับรู้ 3 ดาวขั้นต่ำ พรสวรรค์พิเศษ ไม่มี การบ่มเพาะ ฉีส่วนขั้น 9 แซ่อู่นี้หาพบได้ยากอย่างมากและคนที่แซ่อู่ชื่อเฉินทั้งเมืองทะเลทรายก็มีอยู่แค่คนเดียว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าชายวัยกลางคนตรงหน้าก็คือนักสู้อันดับหนึ่งของเมืองทะเลทรายหัวหน้าตระกูลอู่อู่เฉิน สายเลือดทั่วไปพรสวรรค์ทางกายภาพ1ดาวขั้นสูง จางอยู่รู้สึกแปลกใจนิดๆ พรสวรรค์ระดับนี้แต่กลับสามารถบ่มเพาะถึงขอบเขตฉีฉวนขั้น9ในวัย40ได้นับว่าไม่ง่ายเลย ดูเหมือนว่าสมัยหนุ่มๆอู่เฉินน่าจะเคยใช้ชีวิตผาดโผนมาก่อน นอกจากนี้พรสวรรค์ในการรับรู้ของอู่เฉินนั้นก็น่าทึ่งมาก พรสวรรค์ในการรับรู้ก็มีความหมายตามชื่อของมันนั่นก็คือการเรียนรู้เคล็ดวิชาและพรสวรรค์การเข้าใจในเคล็ดวิชาจะดีกว่าคนทั่วไปยิ่งพรสวรรค์ในการรับรู้สูงความเร็วในการเรียนรู้เคล็ดวิชาก็ยิ่งไวและยังสามารถเข้าใจแก่นแท้ของวิชาได้ง่ายยอขึ้นการบ่มเพาะในช่วงหลังคนที่มีพรสวรรค์ในการรับรู้สูงจะสามารถเข้าใจกฎของธรรมชาติได้ง่ายและสามารถควบคุมพลังของธรรมชาติได้ด้วยเหตุนี้สำหรับผู้บ่มเพาะแล้วพรสวรรค์ในการรับรู้สำคัญกว่าพรสวรรค์ทางกายภาพซะอีก หากมองในมุมนี้อู่เฉินเองก็เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งแต่เป็นอัจฉริยะอีกด้านหนึ่ง ระบบได้ตรวจจับว่าอู่เฉินมีพรสวรรค์ในการรับรู้3ดาวและกำลังจะส่งภารกิจให้ ภารกิจ 3 รับอู่เฉินเป็นศิษย์สำนักคังเฉียง เพื่อสร้างสำนักที่ยิ่งใหญ่จะต้องรู้จักประนีประนอมและใจกว้างดุจมหาสมุทรในฐานะเจ้าสำนักแล้วโฮสมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบด้วยการรับศิษย์อัจฉริยะ รางวัล พัฒนาพรสวรรค์ในการรับรู้ของโฮสเป็น3ดาวขั้นต่ำ เวลาจำกัด 12 ชั่วโมง ภารกิจล้มเหลว ไม่มีบทลงโทษ จางอยู่คึกขึ้นมาทันที ภารกิจมาอีกแล้ว แต่หลังจากได้ยินรายละเอียดของภารกิจแล้วจางอยู่ก็ตะลึงงันไปครู่หนึ่งระบบแน่ใจนะว่าจะให้รับเขาเป็นศิษย์ไม่ใช่ครูฝึก นักสู้ฉีส่วนขั้นที่9ต้องมาเป็นศิษย์ของสำนักคังเฉียงงั้นหรือ ระบบสร้างเรื่องให้เขาแล้ว จางอยู่เกาหัวในใจรู้สึกจนปัญญาเล็กน้อย ถ้าภารกิจนี้คือการรับอูเฉินเป็นครูฝึกของสำนักจางอยู่ก็ยังพอมั่นใจอยู่บ้างอย่างน้อยๆก็อาจจะทำภารกิจสำเร็จแต่นี่รับเป็นศิษย์เนี่ยนะคงไม่ไหวหรอก อีกฝ่ายเป็นถึงนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้น9ซึ่งจางอยู่ไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถรับมือกับอีกฝ่ายได้ น่าเสียดายที่ข้าไม่ใช่คู่มือเขาในตอนนี้หาไม่แล้วคงทำภารกิจนี้สำเร็จแน่จางอยู่คิดในใจ ถ้าพูดกันตามตรงพลังลึกลับในร่างกายของเขาค่อนข้างที่จะน้อยมาก ถึงแม้ว่าเขาจะทะลวงการบ่มเพาะได้แล้วและพลังลึกลับก็เพิ่มขึ้นแต่ก็ยังยากที่จะแสดงพลังออกมาได้ ถ้าหากไม่สามารถกำจัดศัตรูภายใน 2-3 วินาทีคนที่โชคร้ายก็จะกลายเป็นเขาแทน เมื่อคิดถึงตรงนี้จางอยู่ก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ แม้ว่าเขาจะเปลี่ยนจากวีรบุรุษ3วิเป็น10วิแต่มันแตกต่างจากเมื่อก่อนมากแค่ไหนเชียว ตอนที่จางอยู่แอบตรวจสอบอูเฉินนั้นอูเฉินเองก็ตรวจสอบจางอยู่เช่นกันเขาปิดกั้นลมปราณไว้ ทำให้คาดเดาความแข็งแกร่งได้ยาก ดูเหมือนว่าโม่เอ๋อจะไม่ได้หลอกข้า เจ้าเด็กนี่อย่างน้อยๆก็น่าจะอยู่ขอบเขตฉีซวนขั้น8เขาไม่สามารถยังเชิงการบ่มเพาะของอีกฝ่ายได้แต่ก็มั่นใจว่าอีกฝ่ายอ่อนแอกว่าตัวเองไม่มากนัก น่าเสียดายสายตาของอูเฉินแสดงความเสียดายออกมา อัจฉริยะที่โดดเด่นเช่นนี้แต่กลับมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน ผ่านไปสักพักจางอยู่ก็ถอนสายตากลับและมองไปยังอู่โม่ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องมาพรุ่งนี้หรือไงทำไมเจ้าถึงได้มาเร็วนักล่ะหรือว่าจะมาจ่ายค่าเรียนเขายังนึกถึงค่าเรียนอยู่เลย เมื่อได้ยินคำพูดของจางอยู่อู่โม่ก็อดไม่ได้ที่จะกรอกตาเล็กน้อยในเวลาแบบนี้เจ้าหมอนี่ยังเอาแต่คิดถึงเรื่องเงินอยู่เลย โชคดีที่อูซินซินไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยไม่อย่างนั้นภาพลักษณ์พี่ชายสุดหล่อในใจของนางคงแตกสลาย ขออภัยด้วยข้าคิดว่าข้าจะลาออกจากสำนักอูโม่สูดลมหายใจเข้าลึกๆและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งจากนั้นก็จ้องมองไปที่จางหยู อันที่จริงแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องมาเอาใบสมัครคืนหรือจัดการลาออกด้วยตัวเองเพียงแต่ว่าพวกเขาคุ้นเคยกับการทำตามกฎระเบียบเพื่อที่จะได้ไม่ต้องตกเป็นขี้ปากของชาวบ้านตระกูลอู่ในฐานะตระกูลอันดับหนึ่งของเมืองทะเลทรายแม้มีพันธมิตรมากมายแต่ก็มีศัตรูไม่น้อยอยู่เหมือนกัน จางอยู่คิ้วกระตุกเล็กน้อยพวกเจ้าตระกูลอู่คิดจะทำอะไรกันแน่จู่ๆก็มาขอลาออกอีกแล้ว ค่าเรียนยังไม่จ่ายก็คิดจะลาออกจากสำนักอีกแล้วใต้ล่านี้มีเรื่องแบบนี้ที่ไหนกัน ความจริงแล้วตั้งแต่ตอนที่เห็นอูเฉินจางอยู่ก็พอเดาไว้ว่าจะต้องเป็นแบบนี้เพียงแต่ก็ยังรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี จางท่านเจ้าสำนักนี่ไม่ใช่ความคิดของโม่เอ๋อแต่เป็นความคิดของข้าเองครั้งนี้อูเฉินเป็นคนพูดเขาหันไปส่ายหน้าให้อูโม่จากนั้นก็หันมาพูดกับจางหยู จางหยูมองไปที่อูเฉินและแซงทำสีหน้าเหมือนไม่รู้จักจากนั้นก็ถามอย่างแปลกใจว่าท่านเป็นใคร ข้าลืมแนะนำตัวเองไปข้าชื่ออูเฉินเป็นบิดาของอูโม่ อูเฉินแนะนำตัวด้วยรอยยิ้มไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากเพราะเขารู้ว่าจางหยูจะต้องรู้จักชื่อของเขาอย่างแน่นอนในเมืองทะเลทรายแห่งนี้มีใครบ้างที่ไม่รู้จักชื่อของเขา